เออ กูเจ้าของบ้าน กูเป็นเจ้าของชีวิตมึงด้วย
เฮ้ยแทงแม่งด้วยชีส
โอ้ น้องบอกนี่ถ่ายละ
ใช่พี่ผมถ่ายแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ขอต้อนรับเข้าสู่
สู่อะไรอ่ะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเปิด
มึงออกจากห้องทำไมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราจะไม่บอกชื่อช่วงใช่ไหม
ใช่เพราะเรายังคิดไม่ออก
เอ่อช่วงอะไรไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราจะมาแกะกล่องครับ
อ่า
อ่าอะไรครับอะไรครับอะไรครับพี่ม็อบ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่านั่นคือตัวอะไรครับ
ตัวอะไรฮะ
บาคุโกครับ นี่ เอาเราแกะกล่อง Deku หนึ่งต่อสี่กันครับผม
บาคุโกหนึ่งต่อสี่ด้วยครับ
อ่า จริงๆเราคุยกันไว้ว่าเราจะรีวิวของเล่นด้วยกันนานมากมากๆแล้ว แต่ว่า
ประมาณเกือบห้าสิบปีได้
ใช่ ตอนนั้นพ่อคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีลูกจะตั้งชื่อเอิร์ธกับชื่อม็อบแล้วเดี๋ยวมารีวิวของเล่นด้วยกัน
เออ เออ
เราจะมารีวิวกัน
แกะกล่องกันเลยดีกว่า โอ้โห
อ่ะ
คือตัวเนี้ยนะ ซื้อมาเนี่ยนะ เป็นปีอ่ะ คืออยากแกะมาก แต่ผมไม่ยอมแกะเพราะคุณอ่ะ เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่คือการ unbox ครั้งแรกตัวเนี้ยทั้งคู่เลยนะเพราะว่าเอิร์ธก็ยังไม่ได้แกะ
ถูกต้อง
ผมก็ยังไม่ได้แกะ
เออ เปิดมาปุ๊บ
หัก
เราจะมาลุ้นกัน
สรุปชื่อช่วงอะไรให้ทายอุ้ยอุ้ยกี่โดนกล่องชวนคุยอะอุ้ยเหี้ยคอนเทนต์ไปเยอะ
เอา
รู้เห็นเปล่าดูดิ
บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า เฮ้ยกรีดโดนกล่องมึงเป็นอะไรขนาดนั้นวะคือสำหรับเราที่เป็น
มันมันก็ไม่ได้
collector แล้วกล่องมันก็เหมือนชิ้นหนึ่งนะครับ
มันก็เออ ใช่ใช่สำหรับ collector ที่รู้สึกว่าวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งวันใดวันไหนที่เรารู้สึกจะเราช็อตอ่ะกล่องมันเป็นตำหนิอ่ะมันขายไม่ได้ราคาเฮ้ยหูทำหน้าดีมากอ่ะให้ดูข้างในไม่มีอะไรครับตึงตื้อดื้อดึงตื้อดึงโอ้ยโอ้ยมันมีให้ประกอบอยู่นิดหน่อยนะไอไอที่คุมหูไอผ้าคลุมอ่ะ
มี กูเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ไอ้เหี้ยเยอะเลย
โห
เยอะเลย
โห
ของบาคุโกก็จะเยอะหน่อยนะฮะ
อ๋อของ Deku จะมีสามชิ้นครับจะมี Deku แล้วก็มีฐานแล้วก็ตัวผ้าคลุมหัวของบาคุโกมีกี่ชิ้น
ของบาคุโกมีเยอะเลยฮะ มีแขนขาหงอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาแกะเลยดีกว่า
เฮ้ยแต่ทำหน้าดีนะขนาดยังไม่ได้แกะก็เห็นว่าหน้ามันดี
อืมทำหน้าให้มันมันๆหน่อยแหละ
ดูเทปปะวะไม่มี
ไม่มีไม่มี มี
แต่ชวนคุยนะตอนแกะ
เออ เมื่อเช้ากินอะไรมา
เออ
กินผัดซีอิ๊วไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่
ไม่ชอบผัดซีอิ๊ว
ไม่ชอบมือโหทำไมของคุณมันไม่แน่นหรอวะของผมมันแน่นจังวะ
แกะไม่หมดเลยเนี่ย มันก็แน่นถูกแล้ว อืม
อุ้ยแต่สียังดีอยู่เอาจริงจำได้ไหมว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่
นี่ จำไม่ได้วะ หลักไม่เกินหมื่นป่ะวะน่าจะเกิน
หรือหมื่นต้นๆไปดูราคาก่อนแล้วเดี๋ยวบอกตรงนี้ไม่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหาไม่เจอใครรู้ราคาบอกด้วย
เดี๋ยว
แล้วทำไมถึงกลับมาซื้ออีกของเล่นอีกรอบหนึ่ง
ผมพอมึงอะ เฮ้ยทำไมโอ้ทำไมฐานมันอลังการจังอะไอ้เหี้ยแล้วโอ้ฐานกูโล่งไม่มีอะไรเลยอะโอ้โห
อันนี้มันเป็นช่วงที่เขาใส่ในชุดไอ้นี่ชุดสไตล์อ่ะที่ใช้ขาหนักๆหน่อยมันก็เลยมีแบบแรงควันเตะเตะบ้างอะไรบ้างเฮ้ยคุณดูเอฟเฟกต์ควัน
อืม อ่า เออเห็นแล้วสวยดูของกูนี่
เฮ้ยโอ้โห
รู้จักไหม Silver Surfer
จริงๆเราสองคนเนี่ยวางแผนกันว่าจะจะอะไรครับจะ
จะไปกินข้าวกันครับหลังจาก
ได้ครับหิวอะไร
เดี๋ยวเราจะมีร้านขายของเล่นกัน
อ่า
รู้ไหมทำไมถึงมีร้านครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าซื้อเยอะเกินครับ เริ่ม
<laughs>
เริ่มต้องการระบาย
เราจะไม่ระบุแล้วกันว่าจะขายแนวไหน เพราะว่ามันก็หลาย
อืม
ๆ แนวแหละ
แรกเริ่มจะเป็นกล่องสุ่ม
อ่าเพราะกล่อง สุ่ม art toy อะไรอย่างเงี้ยครับ
Blind Box อ่า
ชื่อร้านว่าอะไรนี่คุณเอิร์ธเป็นคนคิดเลย
อ่า ชื่อว่า Merp Merp Secret ครับผม
ชอบชอบ นี่มาจาก ไหนครับเมิร์ฟมาจากไหนครับ
Merp Secret มาจากม็อบกับเอิร์ธครับผม
นี่
โง่ๆอย่างนี้เลยครับ
นี่ครับ ดูสีดิ เชี่ย นี่บ้านกูมีของเล่นที่ดีดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ดูดูดู
โอ้ย
การลงสีเขาทำแบบพวก weathering มานะครับ แบบว่าเหมือนผ่านการใช้งานมานะครับ เหล็กมันก็จะแบบมีความเป็นริ้วรอยเปื้อนๆ เหมือนโดนระเบิดนู่นนี่นั่นนะครับ
รองเท้าเนี่ยจะเป็นเหมือนการใช้งานเหมือนกันเป็นเหล็กเหมือนสนิมหรือถูกการใช้งานบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่ามือของบาคุโก
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยทำไมมันใส่ไม่เข้าวะ
เอาแล้ว
เหงื่อออกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอืม
ถูกกันเนาะ
ถูกแล้ว
ถูกด้านแล้วแหละ
ทำไมมันเหมือนไม่ค่อยพอดีเลยวะ มันติด
ลองผมลงนะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยแม่งดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็ใส่
อืมเฮ้ยทำดีนะทำ
ปึ๊บ อ่า
detail ละเอียดดีนะดูครับดูครับดูความพลิ้วของผ้าครับนี่แช่แล้วค่อยๆหมุน
คนที่ดูอยู่นะครับ อย่าคิดว่าแบบ เฮ้ย แค่นี้แบบใส่อะไรยากมากมายวะ ยากจริง
อายุราคาพิมพ์เมนต์บอกอย่าพิมพ์เมนต์เลยพิมพ์ไปแม่มาอ่านซวยอีกโอ้ไม่เป็นไรหรอกโตแล้วแม่ไม่ว่า
อืม เมียว่าไหม
<laughs> อันนี้ซื้อมานานแล้ว
<laughs>
<laughs> แม่เล่นเซิร์ฟ
เอ้ยแต่สวยดูดิ
detail ดี detail ดีมากมากมากเลยอะสรุปคร่าวๆสั้นๆว่า
ครับ สวยครับ
สวยครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งคนดูแบบ ถ้ากูจะไปซื้อตามเนี่ย กูต้อง ต้องไป search ว่าอะไรวะ
สวย
งานของอะไรกูก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้นะพิมพ์ว่าบาคุโกหรือเดกุหนึ่งต่อสี่
อ่าใช่เพราะว่า
คุณ คุณก็ คุณก็จะเจอตัวนี้แหละ
เพราะว่ามันไม่เคยออกงานหนึ่งต่อสี่
มี มันมีเจ้าเดียว
มาก
มันมีเจ้าเดียว
ใช่
นี่ไง บีสไตล์
บีสไตล์
ก็รู้สึกว่าเรื่องการลงสีอะไรก็ค่อนข้างละเอียดนะ
สวยมาก
จริงๆนี่มันแบบว่าน้องๆงานปั้นเลยเหมือนกันนะ ดูจากถุงมือของบาคุโก ดูจากรองเท้าเดกุเงี้ยเขาก็มีการทำ weathering นะครับ ทำให้เหมือนแบบการใช้งานจริงอะอย่างผมเดกุนี่ผมก็รู้สึกชอบมาก เพราะว่ามีการไล่สีนิดนึงให้ให้ให้ดูให้ดูเหมือนแบบว่ามีแสงออกมา
และและไล่
ของเดกุเนี่ยผมชอบตรงที่ฐานเขามี clear part มาให้
อ่า
เพราะว่างานหรูๆส่วนใหญ่เขาจะมี clear part มาให้นะครับ พวกรอยยับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคครับ ถือว่าทำได้ดี แต่ก็จะมีตินิดๆหน่อยๆครับ ตรงแบบอย่างกระเป๋าหนังของเดกุเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเรียบไปนิดนึง มันดูการ์ตูนไปนิดนึง เหมือนของบาคุโกอย่างเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่ามันแบบธรรมดาไปนิดนึงนะครับ
อ่า
มันเหมือนแบบไม่ค่อยได้ลงสีอะไร
เออ
แต่ว่าจริงๆเขาก็มีลงสีมาให้นะครับ จุดที่ชอบก็คือตรงระเบิดของบาคุโกเนี่ย ตรงหัวกับท้ายเนี่ยเขาจะมีความเป็นเหมือนแบบเป็นเหล็กนิดๆนะครับแล้วก็คือผมชอบตรงที่เขาลงสีเหล็ก
อืม
part ที่มันแบบเป็นเหล็กของบาคุโกมากๆทั้งตัวปลอกแขนนะครับ แล้วก็ตรงที่มันใส่ปลอกคอรอบคอ เหมือนเหล็กจริงและมันลงสวยมาก มันลงแบบเหมือนเหล็กจริงมาก พอมันลงเหมือนเหล็กจริงมาก มันก็เลย contrast กับส่วนอื่นที่มันแบบมันดูไม่ค่อยได้ลงสีอ่ะ
อ่า
มันก็เลยแบบดูแตกต่างกันนิดนึง แต่ว่าโดยรวมผมรู้สึกว่า โอเคนะสวยนะเออ detail เล็กๆนะครับตรงแบบขอบรองเท้าเนี่ยมันก็ทำ weathering เหมือนกันมีรอยแบบเหมือนเปื้อนดินเปื้อนโคลนอะไรมาเหมือนกันนะครับไอ้
อ่า
detail เล็กๆมันลงใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงบูทอะไรมันยังแบบมันยังสะอาดมากๆอยู่เลยคือจริงๆแบบแอบดีดสีนิดๆให้หน่อยก็ได้เนี่ยตรงกางเกงเนี่ยครับรอบๆอย่างเงี้ยมันดูสะอาดมากไปหน่อยเออน่าจะมีให้นิดนึงนะครับ
อ่า อันนี้ชักสงสัยแล้วตรงกระเป๋ามีลายที่ทำเปื้อนจริงหรือว่าเป็นสีซีดจากการที่ไม่ได้แกะนานวะ
เปื้อนเปื้อนเปื้อนทำสีเปื้อน
ตั้งใจลงสีให้เปื้อนใช่ไหม
ลงสีให้เปื้อนผมว่าเหมือนเหมือนเขาแบบพยายามแบบลงสีให้เปื้อนแต่ก็แบบยังยังแบบไม่ได้ไม่ได้หนักมือขนาดนั้น
ไม่สุดอะไม่สุดไม่สุด อืมไม่สุดมากโดยรวมถือว่าโอเคหน้าตัวละครสีหน้าทำดีนะ
นะ อาสีหน้าผมว่าผมว่าหน้าหน้าปั้นดี
สีหน้าหน้าตาปั้นดีใช่
หน้าเหมือนในอนิเมะเลยนะส่วนตัวนะเวลาผมจะดูว่างานไหนมันสวยไม่สวยอ่ะก็คือคือผมจะดูผมงานไหนที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะพวกผมแหลมๆอ่ะมันจะไม่ค่อยแหลมแล้วมันจะติดกันเป็นปื้น
ใช่
เออแต่ว่าอันนี้คือผมเขาไม่ได้ทำแหลมมากหรอกแต่ว่าเราเข้าใจได้มันแหลมไปมันก็ไม่รู้เออเจ็บมือด้วยแล้วก็แบบคือมันก็ไม่ได้แหลมขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่มันเป็นแหลมๆอ่ะมันก็มันก็แยกเขาเรียกว่าไงแยกซี่
อืม เจ็บมือ ดี detail
แยกซี่ชัดเจนนะครับไม่ไม่ได้
ดี ไล่ layer ชัด
ไม่ได้ติดกันเป็นปื้นนะครับอ่ะอย่างดูอย่างผมของเดกุก็ได้มันเป็นแหลมที่แบบว่าเป็นช่อๆเลยอ่ะมันไม่ได้ติดกันเป็นปื้นลำดับที่สองที่ผมจะดูก็คือการสกรีนสกรีนหน้านะครับเนี่ยเวลาดูตาในในตัวอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่
เออเรารู้สึกว่าเขาทำดีอ่ะอ่าสีที่สกรีนมันจะดูคมแล้วหน้ามันก็จะดูแบบดูชัดอ่ะแล้วก็โครงหน้าเฮ้ยมันเหมือนกับอนิเมะมากขนาดไหนแล้วก็ดูการลงสีอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยโอเค
ดีดีดี
มีอะไรจะเพิ่มไหมช่องตัวเองแท้ๆพูดอะไรบ้างดิ
ก็ แต่จังหวะมองแบบพูดทั้งหมดเลยไม่เหลือพูดแล้วดีครับดีสำหรับเดกุคือลงสีสวย
อืม
แต่เราติดถุงมือนี่รู้สึกลงเงาไปหน่อย
อืมอืม
มันดูขาวมุกไปอะถ้าจะทำ detail อย่างที่บอกรองเท้าเปื้อนดินมีความเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยถุงมือน่าจะเขอะกว่านี้หน่อยหรือว่าไม่งั้นก็ควรเป็นขาวที่มันไม่ได้ออกเงาอันนี้มันจะดูออกมุกๆอะเห็นไหมมันจะออกเป็นขาวแบบ
อ่าอ่าสะอาดไปหน่อย อืม
metallic นิดนึงอะส่วนอื่นอะไรเงี้ยอย่างที่บอกขาเขอรองเท้าอะไรเงี้ยก็ทำดีอยู่แต่เรื่องการลงสีก็คือชอบสีมันจัดดี
เดกุส่วนตัวที่ผมชอบนะคือที่เขาลงสีเนี่ยเนี่ย
สวยอะ ขอบขอบเนี่ยใช่ใช่เนี่ยมอง
เออ ในซอกเนี่ยมันจะเหมือนแบบพวกพวกเออเปื้อนๆอะไรอยู่ในซอก
เปื้อนนิดนึง มีหมดเลยนะยันข้างหลังเลย
ประมาณนี้ครับกับทั้งสองตัวนะฮะ
ฮะ
เดกุและบาคุโกหนึ่งต่อสี่นะค่รับค่าย
ใช
B-Style
นี่จำได้จำได้
จำได้จำได้สรุปไป
สุดยอด
search ดูแม่งไม่ใช่
อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะทำอ่าเป็นร้านขายของด้วยกันอยู่ก็ไปติดตามได้ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ครับ Merp Secret ครับผม
Merp Secret ทั้งในเอ่อ
เราจะเราจะขึ้นชื่อไว้ตรงไหนฮะ
ขึ้นชื่อไว้ตรงนี้ครับเป็นแฟนเพจขึ้นตรงนี้เพจ Facebook ขึ้นตรงนี้ป๊า Merp Secret อ่ะแล้ว TikTok เราจะขึ้นไหนดีครับ TikTok
อ่า ครับผมอ่า ติ๊ก TikTok ขึ้นขึ้นตรงเฮ้ยจุ๊บเอ๊ขึ้นตรงนี้เออไปดึงมาไปดึงมา
จะเนี่ยไปดึงมาไปดึงมา อ่าอย่าลืมไปดูนะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยคนตัดแม่งยืนเท้าเอวอยู่ข้างหลัง
อ่า <laughs> ช่องที่จะลงอันนี้หลักๆอันนี้คือตอนรีวิวเนี่ยที่คุยกันอยู่ก็คือจะลงช่องของผมเองขอนอกเรื่องนิดนึงปกติเวลาคุยในเพจอะไรเงี้ยแทนตัวเองว่าผมหรือพี่หรืออะไรดีบางทีนะมันจะมีความแบบกึ่งๆตัวเองว่าคุณควรจะแทนตัวเองว่าแบบพี่หรือผม
แล้ว ไม่ผมผมผมแทนตัวเองว่าผมตลอด
หรืออะไร ก็เราก็ไม่ได้อยากแทนตัวเองว่าพี่อ่ะแต่บางทีน้องบางคนก็เรียกพี่เราก็เลยแบบ
เออ คือถ้าคนสนิทอ่ะก็จะแทนตัวเองว่าพี่หมายถึงแบบน้องที่แบบมันรู้จักกันอะไรเงี้ยพี่พี่
อ่าอ่า
เออกู <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่พี่เดี๋ยวส่วนใหญ่ก็กู
<laughs> กู
สนิทมากก็กู
ถ้าสนิทอะไม่มีพี่เลยนะกูนั่นแหละครับก็ประมาณนั้นได้คำตอบแล้ว
เออ ใช่ ครับผม
กู
อ้าว ไอ้เหี้ยนี่เอาผมเลยเหรอ
ก็ติดตามกูได้ไม่ได้ติดตามผมได้นะครับในช่อง YouTube ด้วยจะเปิดช่อง
เออ เฮ้ยก็ ครับผม
YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจชื่อเพจชื่ออะไรวะ Mob Voice Actor สักอย่างนะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นี่นี่ให้คนตัดต่อทำงานอีก
เฮ้ยเอาของผมด้วยดิ
อ่ะได้งั้นเอาม็อบขึ้นตรงนี้เอาเอิร์ธขึ้นตรงไหนข้างล่างข้างบนหรือข้างๆอ่ะแล้วแต่คนตัดต่อครับม็อบกับเอิร์ธนะครับเพจ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ ไอ้เหี้ย
Facebook นะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดตามฝากอันนี้ด้วยคือเพิ่งเริ่มทำเลยแล้วก็จะพยายามทำเรื่อยๆไม่ใช่ใช่กลัวกลัวผิดหวังว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะอัพคลิปอะไรอย่างงี้ยังไม่รู้แต่ว่าอยากจะพยายามทำเรื่อยๆแล้วก็
ใช้คำว่าจะพยายาม ครับ
ส่วนใหญ่ที่มีแน่ๆเลยคือรีวิวของเล่นแน่ๆก็คือช่อง YouTube นะครับคือชื่อช่อง เค พี Channel ครับผมอ่าเดี๋ยวไปแปะแปะกันเดี๋ยวให้คนตัดต่อแปะอีกปุ้งอ่า
เพจฝากไอ้เหี้ยอะไรเยอะมากเลย
แปะ สุดท้ายเลยอ่ะเดี๋ยวจะแปะทุกอย่างรวมกันปืดอย่างเงี้ย
เออ
TikTok เพจส่วนตัว YouTube แปะหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ
รบกวนคนตัดต่อด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอาจจะมี
สำคัญที่สุดครับ TikTok ร้านกับเพจร้าน
อ่าเพจร้านกับ TikTok ร้านถ้าอยากให้เรามีรายได้กันต่อไปอยากให้เรามีตังในการซื้อของเล่นมารีวิวหรือว่า
ครับผม ใช่ครับ คลิปรีวิวของเล่นเราก็จะรีวิวในของของร้านเหมือนกันนะครับผม
ใช่ตอนนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ในช่อง เค พี Channel ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ฝากไว้เยอะแยะมากมายก่ายกองฝากด้วยฮะ
เออ
เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็
ครับผม
เอ่อ <laughs> เอาละครับก็ฝากติดตามอะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ฝากแล้ว
ปิดคลิปมาพูดอะไรนะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ๋อเออใช่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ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 ครับผม
ครับผม
<laughs> วันนี้สวัสดีครับ
ให้โอกาสอีกที
ปกติเวลาไปออกช่องอื่นก็ไม่เคยปิดไงพอปิดเองปุ๊บอะไรนะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนขอม้าไปก่อนได้ไหม
เอา ก็ต้องลอง เออ เออ สับมึงออกจากห้อง สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อันนี้ทำให้ดูเอาพูดแบบนี้
ถ้าอยากเห็นผมกล่าวปิดนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีคร
อ่ะ สวัสดีครั
บั
บ
เย่